PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้ PUMPKIN มาบุกถึงจังหวัดสงขลากันเลยนะครับ กับรายการรถที่มันที่สุดในประเทศ นั่นคือรายการ PT Magneton Racing Series นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำ challenge สนุกๆง่ายๆ ใครจะเป็นคนที่ลากเสียงได้ยาวที่สุดรับรางวัลไปเลยครับ ง่ายๆครับ ให้พูดคำว่า PUMPKIN เครื่องมือทำมาหากินเพื่อคนไทย ให้ยาวที่สุดใครคือคนสุดท้ายเอาเสื้อไปเลยครับ 1 2 3
PUMPKIN เครื่องมาหากิน
เพื่อคนไทยเพื่อคนไทย ไม่ค่อยจะพร้อมกันเท่าไหร่
PUMPKIN เครื่องมือทำมาหากินเพื่อคนไทย
โอเคได้ผู้ชนะนะครับผมน้องคนนี้ 1 2 3
PUMPKIN เครื่องมือทำมาหากินเพื่อคนไทย
เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับพี่คนนี้นะครับผมโอเค
PUMPKIN เครื่องมือทำมาหากินเพื่อคนไทย
จบกันไปแล้วนะครับกับกิจกรรมสนุกๆจากทาง PUMPKIN เรานะครับและอย่าลืมครับฝากติดตามแฟนเพจ Facebook PUMPKINTOOLS ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทราบว่าเราจะไปบุกทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ที่ไหนกันอีกสำหรับวันนี้ PUMPKIN ทีมช่างไทยเครื่องมือทำมาหากินเพื่อคนไทย